กับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านนะครับ วันนี้ รับงานจากลูกค้าเข้ามานะครับเป็นมีโอตัวท้ายแหลมนะครับ ลูกค้าบอก 3-4 วันแบตหมดนะครับ มาดูไฟในแบตเตอรี่กันก่อนนะครับ ก็อยู่ 13.26 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟในรอบเดินเบานะครับเพื่อนๆนะครับ มันเป็นอาการแปลกๆผิดปกตินะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เรามาดูไฟในรอบเดินเบานะครับไฟชาร์จในรอบเดินเบา นะครับ ยาวไปยาวไปนะครับ 14.9 กว่านะครับณเวลานี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็น 15.7 นะครับ อีกไม่นานหรอกนะครับ เดินเบาได้ 14 ปลายๆ 15 นะครับ แต่พอเวลาเร่งเครื่องนะครับเหลืออยู่ 13 ยิ่งเร่งนานก็ยิ่งตกลงมาเหลือ 12 นะครับ 12 ปลายๆนะครับ มันเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามางมๆซาวๆกันนะครับกับ Yamaha Mio ตัวท้ายแหลมนะครับ New Mio นะครับ ตัวตาเดี่ยวนะครับเพื่อนๆนี่15 กว่าๆนะครับในรอบเดินเบา นะครับ 15.5 ไปแล้ว 16 15.6 นะครับ โอ้ยเจ็บคอด้วยครับเพื่อนๆ นั่นไงนะครับไปถึง 15.8 กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ไฟชาร์จในรอบเดินเบานะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวสิหาว่านะครับมิเตอร์ดิจิตอลมันขี้ตั๋วขี้ฮกนะครับ เรามาใช้มิเตอร์เข็มกันบ้างนะครับ ดูซิมิเตอร์เข็มนะครับจะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ตรงที่มือชี้นะครับ ก็อยู่ประมาณ15นะครับ15เหมือนกันครับ15โวลต์เหมือนกันครับ DC 15โวลต์นะครับไฟชาร์จอันนี้ก็ได้ลองเอาแผ่นชาร์จของ Yamaha Y100 มาใส่แล้วนะครับเพื่อทำการทดสอบนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับถอดมาจากคันนี้เลยนะครับ มาต่อกันอีกนะครับ กับการวัดไฟชาร์จนะครับรอบนี้นะครับ มาดูถอดหลอดไฟออกมาดูเลยนะครับอันนี้ไฟท้ายติดไฟเบรกติดเมื่อกี้ไฟหน้าติดนะครับ นะครับ เวลาแตะเบรกนะครับ ดูเอาเลยนะครับเบิ่งเอาโลดครับพี่น้องแตะเบรกปั๊บไฟกินมันกินไฟหลายปานใดครับพี่น้องนะครับแตะเบรกหนึ่งครั้งกินไฟเท่าไหร่นะครับ เราต้องเช็คด้วยนะครับ นี่นะครับในรอบเดินเบาก็ 14.8 กว่าๆนะครับ แห้งบ่พี่น้องนะครับรอบเดินเบาแรงนะครับ แรงแบบนี้มีโอกาสแบตบวมได้นะครับพี่น้อง นะครับ มีโอกาสที่จะแบตจะบวมแบตจะเสียเร็วนะครับแรงเกินไปนะครับ แต่พอเวลาเราเร่งเครื่องนะครับเวลาเราเร่งเครื่อง นะครับ ไฟชาร์จจะ drop ลงนะครับ อยู่13กว่าๆแล้วก็ลงไปเรื่อยๆครับลงไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งแช่นานนะครับเหมือนกับสมมุติว่าเราขับทางไกลนะครับยิ่งแช่นาน แบตจะหมดนะครับเคสแบบนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็นที่มาของร้อนไม่ชาร์จนะครับ ยิ่งเร่งนานยิ่งขับไกลก็ยิ่งไม่ชาร์จครับเคสแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับจาก 14.8 นะครับ 14.83 นะครับ เวลายกคันเร่งมันจะเพิ่มขึ้นครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ ไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆนี่เวลาเร่งมันจะตกลงไปแบบนี้นะครับ มันเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาไล่หาสาเหตุกันไปเรื่อยๆดูกันยาวๆครับ สำหรับการไล่ไฟเช็คร้อนเช็คเย็นนะครับเพื่อน นะครับ เอานะครับ พอเครื่องร้อนได้ที่สักพักหนึ่งนะครับกะว่าให้ระบบไฟร้อนนะครับ แล้วก็มาเช็คกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เช็คเร่งไปเร่งมาเร่งมาเร่งไปนะครับ นะครับ ชาร์จยังไม่ถึงโควต้าเลยนะครับไว้14.2 14.5นะครับ 13.8 ก็ยังอยู่ครับ ยังไม่ถึงนะครับอยู่ 13.5 อยู่ประมาณนี้นะครับ เร่งไปเร่งมาน้ำมันเบิดครับพี่น้อง นะครับ เติมน้ำมันแล้ว นะครับเมื่อกี้นะครับน้ำมันเบิดเติมน้ำมันแล้วมาเช็คใหม่อีกรอบนึงครับ แหมเสีย พลังงานความร้อนไปเลยนะครับ ถ้าขาดตอนไม่ต่อเนื่องก็ นับหนึ่งใหม่ละนะครับเพื่อนเพราะเราจะเช็คร้อนไม่ชาร์จนะครับตรงไหนณจุดนี้ณอาการนี้นะครับ ครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับเวลาเร่งเครื่อง จุด 13.3 อยู่ประมาณนี้นะครับ ยกคันเร่งนะครับยกคันเร่งไป ยกคันเร่งเข้าไปครับ กว่า ครับเพื่อน เวลาเร่งเครื่องมันจะหายไปนะครับ ไฟไม่รู้มันหายไปไหนนะครับ เพราะว่าแผ่นชาร์จเราก็ลองแล้วนะครับ ลองสลับลองเปลี่ยนแล้วนะครับเพื่อนๆครับก็ มาต่อกันอีกรอบหนึ่งนะครับ บางทีมีงานเข้าเราก็ต้องหยุดไปแล้วก็ต้องมานับหนึ่งใหม่นะครับ ไฟชาร์จนะครับ ไม่รู้เมื่อกี้ไล่ไปถึงไหนแล้วนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับรอบเดินเบานะครับ รอบเดินเบาจะสังเกตเห็นว่า ไฟมันจะ ชาร์จแรงนะครับ เวลาเร่งเครื่องนะครับไฟชาร์จมันจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับ เรามาไล่หาอาการนะครับ คือไฟขึ้นจากมัดไฟขึ้นมาปกตินะครับ แต่มันออกมาจากแผ่นชาร์จเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ มันเป็นเพราะอะไรนะครับ ยังหาอยู่นะครับ อาการ แต่ให้ดูก่อนว่าให้ดูไฟชาร์จก่อนนะครับ ชาร์จผิดปกตินะครับ ชาร์จแรงผิดปกติจนน่าตกใจนะครับถึง 15.8 เลยทีเดียว ครับ แต่เวลาเร่งเครื่อง2 กว่าๆนะครับ เวลาเร่งเครื่องนะครับ มันผิดปกตินะครับ ครับผมก็ขอบคุณอาจารย์เปียวนะครับ พี่เปียว หรือว่า Facebook YouTube เปียว Modify จากชลบุรีนะครับ ที่ส่งคลิป จากรถตัวรถปกตินะครับ เอามาให้เปรียบเทียบนะครับ เรามาดูคลิปนะครับ คลิปจากพี่เปียวนะครับ อันนี้เป็นคลิปปกตินะครับ คลิปรถปกตินะครับ ก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันว่าทำไมนะครับ มันถึงเป็นแบบนี้ในคลิปที่2ในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆต่อกันคลิปที่2นะครับ